สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆในการทำไข่ออนเซ็นให้ออกมาเป๊ะปังไข่แดงหนึบ ไข่ขาวนุ่มละมุนลิ้นสุดๆค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด สี่ ฟองค่ะ โดยไข่ไก่นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นไข่ไก่ที่วางไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าหากว่าใครแช่ตู้เย็นไว้ ให้นำออกมาวางไว้ก่อนจนเขาคลายความเย็นค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเตรียมตั้งน้ำเลย สำหรับสูตรนี้พี่ขวดจะใช้น้ำสะอาดทั้งหมด หนึ่ง ลิตรนะคะ จากนั้นเปิดไฟแรงสุดได้เลย แล้วก็รอให้น้ำเดือดจัดเลยนะคะ พอดูว่าน้ำเดือดจัดแบบนี้นะคะ ก็เตรียมปิดไฟ แล้วก็นำน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เทเติมลงไปอีก สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำไข่ไก่ลงแช่ในน้ำร้อนได้เลย ซึ่งสำหรับสูตรนี้จะแช่ไข่ได้ สามถึงหก ฟอง โดยพี่ขวดจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ หลังจากที่เราแช่ไข่ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมนำฝามาปิดค่ะ แล้วเราก็จะปิดเขาไว้แบบนี้นะคะ เป็นเวลา สิบเจ็ด นาทีค่ะ พอครบเวลา สิบเจ็ด นาทีนะคะ ระหว่างนี้ให้เราเตรียมกะละมังใส่น้ำแช่เย็นจัดนะคะ แล้วเราจะนำไข่นี้ลงน็อกในน้ำเย็นค่ะ การที่เรานำไข่ลงน็อกในน้ำเย็นนะคะ ก็จะเพื่อให้ไข่เขาคลายความร้อนนั่นเองค่ะ พอเราดูว่าไข่เย็นตัวดีแล้ว คราวนี้เราก็มาดูไข่ออนเซ็นของเราค่ะ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะ นี่ค่ะ ดูได้เลยนะ ไข่แดงหนึบหนับไข่ขาวเนียนนุ่ม ซึ่งตรงนี้นะคะบอกเลยว่าอร่อยมากๆ เอาใจคนชอบเมนูไข่สไตล์ใหม่ กับเมนูไข่ออนเซ็นพร้อมขั้นตอนการทำง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะ เอาไปทานกับเครื่องเคียงต่างๆ ไม่ว่าจะใส่สลัด ใส่โจ๊ก หรือแม้กระทั่งใส่แค่ซอสแม็กกี้นะคะ เพียงแค่นี้ก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ วันนี้พี่ขวดทำทั้งหมด สี่ ฟองนะคะ ก็จะแบ่งเป็นถ้วยละ สอง ฟองค่ะ ใครต้องการทำสูตรนี้อย่างที่พี่ขวดบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ สามารถทำได้ สามถึงหก ฟองเลยค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ